นักท่องเที่ยวแห่ล่องแก่งป่าพยอมท่ามกลางธรรมชาติกับสายน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำครับ โดยเฉพาะวันหยุดที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวไปมากเป็นพิเศษ และถูกจองคิวยาวจนถึงปลายเดือนเมษายน คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า ยี่สิบ ล้านบาท กระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวครับ นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเปิดเทศกาลสงกรานต์คลายร้อน ล่องแก่งป่าพยอมณบริเวณหน้าหนานพัทลุง ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุงครับ ซึ่งจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง ร่วมกับอำเภอป่าพยอม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุง และชมรมล่องแก่งลานข่อย เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวหลักเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชน รวมทั้งขยายกลุ่มนักท่องเที่ยวและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวให้ขยายตัวเกิดความยั่งยืน ทำให้ผู้ประกอบการและคนในชุมชน ซึ่งเป็นการเปิดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์คลายร้อน ล่องแก่งป่าพยอม อำเภอป่าพยอมอย่างเป็นทางการครับ
และเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาค่ะก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเดินทางมาล่องแก่งเพื่อคลายความร้อนท่ามกลางธรรมชาติกับสายน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำที่น้ำถูกปล่อยลงมาจากอ่างเก็บน้ำป่าพยอมผ่านลำคลองที่มีความยาวมากกว่า แปด กิโลเมตรค่ะระหว่างทางที่ล่องแก่งก็มีโขดหินเป็นช่วงๆสร้างความตื่นเต้นกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากอีกทั้งที่พักรีสอร์ทกว่า สามสิบ แห่งก็ถูกจองเต็มและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะที่พักรีสอร์ทก็ได้ถูกนักท่องเที่ยวจองเต็มเพื่อมาเล่นน้ำคลายร้อนช่วงเทศกาลสงกรานต์จนถึงปลายเดือนเมษายนค่ะคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า ยี่สิบ ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งค่ะ